สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิตติธรา คลิปนี้ผมจะเพื่อมาดู การอนุบาลต้นพันธุ์ว่าไว้ตรงไหนแบบไหนยังไง เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยตกม้าตายเรื่องนี้เยอะมากเลย ซึ่งผม วันๆหนึ่งผมก็รับสายโทรศัพท์เยอะนะครับ ซึ่งการทำต้นพันธุ์เนี่ยสำหรับผมเนี่ย มันไม่ได้ยากเลย เพราะว่าผมทำทุกๆ 3 วันมั่ง 4 วันมั่งสลับกันไปนะครับ เพราะว่าผมทำผักไฮโดรน้ำนิ่งเนี่ยก็เริ่มทำจริงๆก็ตั้งแต่ปี 2017 นู่นนะครับ ผมทำคลิปวันนี้วันที่เดี๋ยวนะ 22 23 23 มีนาปี 66 ครับ ซึ่งบ้านผมตอนนี้ก็หมอกลงหนาครับ วันนี้ก็แปลก เดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องนะครับ มาดูว่าเราอนุบาลต้นพันธุ์ควรไว้ตรงไหนแบบไหนยังไงใส่ปุ๋ยอะไรยังไง มาดูครับ ดูให้ละเอียดดูแล้วจะได้รู้ครับ ไปปรับใช้เอาไม่ได้ยากเลยนะครับขออนุญาตสลับกล้องครับ ดูบ้านผมฝั่งนู้นนะฮะหมอกลงแล้วครับ หมอกลง หนาเลยวันนี้ มาดูครับต้นพันธุ์ ผมจะอธิบายรายละเอียดถึงเรื่องการใส่ปุ๋ยด้วยอะไรด้วยเลยให้มัน ครบจบไปเลยในส่วนตรงนี้ พอดีผมจะเอาต้นพันธุ์ไปส่งลูกค้า ตัวเองไม่ค่อยได้ปลูกเลยช่วงนี้ เพราะว่าลูกสวนเนี่ย ไม่ยอมทำต้นพันธุ์เองเลย ขอต้นพันธุ์อย่างเดียวสงสัยผมจะต้องเปลี่ยนอาชีพมาเป็นทำต้นพันธุ์ขายเลยละมั้ง มาดูครับว่าเมล็ดพันธุ์ต้นพันธุ์ที่เราไว้นี่ควรไว้ยังไง อันนี้คือโรงเรือนหนึ่งในโรงเรือนผมเนาะก็สภาพเนี่ยจากทุกคลิปที่เพื่อนๆดูเนี่ยโรงเรือนผม หน้าฝนปีนี้ปี 66 ผมไม่ใช้พลาสติกคลุมโรงเรือนเลยเพราะว่าฝนตกหนักฝนตกหนักไม่ใช่ปัญหาลมมันแรง แล้วตอนนี้ก็เลยตัดสินใจว่าปีนี้ไม่ใส่หรอกเดือนหน้าก็หมดฝนเนี่ยปล่อยไปอย่างนี้เลย ดูแลยากหน่อยก็ ไม่เป็นไรทีนี้มาดูมันต้นพันธุ์ที่เราไว้ อันนี้คือต้นพันธุ์ของผม ผมจะไว้ในโรงเรือนเลยทำไมไว้ในโรงเรือนเลยเดี๋ยวก่อนนะครับหลายคนที่สงสัยว่าทำไมสแลนมันหลายสีจัง จริงๆเนี่ยเมื่อก่อนโรงเรือนผมเนี่ยมันจะเป็นแบบเพิงหมาแหงน แล้วหน้าฝนมันรับไม่ได้ผมก็เลยเปลี่ยนใหม่เป็นจั่วและชันมากๆเลยถ้าไม่ชันมากเวลาเราใช้พลาสติกคลุมเนี่ยมันคลุมไม่อยู่เพราะว่าฝนจะไปน้ำฝนจะไปตกค้างอยู่ข้างๆเนี่ยมันก็จะตุงๆอยู่ต้องทำให้มันชันตรงนี้จะช่วยได้เยอะเลยช่วยได้ดีเลย แล้วทีนี้แสลนเลยไม่พอผมก็เลยใส่สีเขียวสีเขียวกับสีดำอันไหนดีสีเขียวดีกว่า แน่นอนอันนี้ในส่วนของผมประสบการณ์ผมไม่อิงใครสีขาวสีเงินบ้านผมไม่ผ่านบ้านผมอากาศร้อนร้อนมากผมอยู่อีสานจะต่างจากเพื่อนๆที่อยู่ภาคอื่น แล้วลังเหมือนกันลังผมต้องเป็นลังกุ้งผมอยู่อีสานลังปลาไม่ผ่านเมื่อก่อนลังกุ้งผมมี100 กว่าลัง ผมแบ่งให้คนอื่นไปฟรีเลยเพราะว่ามันปลูกแล้วหน้าร้อนมันไม่ผ่านผมก็เลยแบ่งไปเหลือแต่ลังแซลมอน 100% ตรงนี้มาดู ทำไมถึงต้องเอา ต้นพันธุ์เนี่ยมาไว้ในตัวโรงเรือนเลยเพราะว่าการเขาจะได้ปรับตัวไงครับปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เราจะไปปลูกจริง บางคน ต้นพันธุ์เลี้ยงทนุถนอมเหมือนเด็กเลย ไปอยู่ในที่ที่แบบสแลนหนากว่า อากาศที่เย็นกว่า พอมาลงกล่องจริงเป็นไงครับ ฟุบไปวันสองวันกว่าจะฟื้นตัว ไอ้วันสองวันที่กว่าจะฟื้นตัวนั่นนะครับ มันทำให้ เขาเรียกว่า ต้นพันธุ์ชะงักการเจริญเติบโตเนี่ยมันจะทำให้โตช้ากว่าคนอื่น บางคนเห็นว่าเอ้าทำไม 20 วันของหนูไม่โตเลย 15 วันของผมอย่างนี้ 20 วัน 30 วันเท่านั้นเท่านี้ เพราะว่ารายละเอียดพวกนี้แหละครับ มันต่างกัน มันทำให้การชะงักการเจริญเติบโตวัน 2 วันนี่มีผลเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือปริมาณปุ๋ยที่ใช้ ในต้นพันธุ์เนี่ย ผมนะที่สวนผมจะใส่ปริมาณเดียวกันกับที่ผมลงกล่องจริง ตรงเนี้ยปริมาณอิงกันปุ๋ยแต่ละเจ้าใส่ต่างกัน บางคน 3 บางคน 4 บางคน 5 ก็ว่ากันไป ผมเนี่ย4ซีซีต่อน้ำ1ลิตร ผมก็จัดไปเลย4ซีซีต่อน้ำ1ลิตร ผมเริ่มใส่ตั้งแต่คีบเมล็ดลงฟองน้ำอันนี้ผมคีบเมื่อวาน ต้นเริ่มจะยืดแล้วเนี่ย ช่วงนี้ยืดไม่แปลกหรอกครับ บ้านผมเนี่ยไม่เจอแดดมาเป็นสัปดาห์แล้วครับ ยืดแต่ผมก็ต้องปลูก เพราะถ้าผมไม่ปลูกลูกค้าผมก็ไม่มีผัก แต่เขาก็เข้าใจเพราะผมส่งเขามานานหลายปีแล้วตั้งแต่ยุคก่อนยุคโควิด ก็ไม่มีปัญหาเรื่องลูกค้าตรงนี้ แต่แล้วทีนี้การใส่ปุ๋ยบางคนบอกว่าใส่แรงจังเป็นไรไหมผมไม่รู้นะครับ ใครเป็นอะไรแบบไหนยังไง ผมทำต้นพันธุ์ทุกๆ 3 วันครั้ง 4 วันครั้ง ผมก็ทำแบบนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ดู ไปลองดูครับ เพราะว่า หลายๆคนอาจจะมีการหรือหลายคนไม่กล้าลงเยอะก็ครั้งแรกลงสัก 2.5 อีก 3 วันก็เปลี่ยนน้ำหรืออีก 2 วันก็เปลี่ยนน้ำเป็นขยับปุ๋ยขึ้นไปเรื่อยๆให้มันเท่าที่เราปลูกกล่องจริงตรงนี้ได้ ก็แล้วแต่ไปปรับใช้แต่ผมไม่สนใจไอ้เรื่องพวกนั้น อายุเท่าไหร่ผมไม่สนใจถ้าผมคีบลงฟองน้ำปุ๊บ น้ำที่เติมก็คือน้ำปุ๋ยเลย และผมไม่ลอยน้ำลึกเพราะว่าการลอยน้ำลึก ต้นฤดูฝนปลายฤดูร้อนมันจะมีปัญหาพวก red ที่เป็นแบบ red oak red coral ต่างๆเนี่ย มันจะตาย เพราะว่าผมใช้ฟองน้ำเป็นฟองน้ำทุกอย่าง 20 บาท ไม่ใช่ฟองน้ำสำเร็จรูป ผมใช้ฟองน้ำแบบนี้เพราะราคาถูกเนื่องจากว่าที่บ้านผมทำร้านทุกอย่าง 20 ผมก็เลยได้ต้นทุนจากพวกฟองน้ำพวกเนี้ยถูกมาก ผมก็เลยเลือกใช้แบบนี้ อันไหนประหยัดต้นทุนได้ผมประหยัด อันไหนควรจ่ายแพงผมจ่าย ผมจะดูว่าอันไหนมันจำเป็น need want นะครับ แค่นั้นผมจะเน้นตรงนี้ที่สุด แล้วทีนี้ ต้นพันธุ์ที่ยืดเป็นเพราะอะไร แสงไม่พอครับเนี่ยอย่างพวกเนี้ยยืดนี่ถือว่ายืด green oak ยืด ฟินเลเริ่มยืด red oak ไม่ยืด ผมก็ปลูกครับ ก็ปลูกแบบนี้แหละ เพราะว่าสามารถปลูกได้ไม่เป็นไร ในส่วนตรงนี้ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ อ่ะแล้วทีนี้อ่ะ เอามาไว้ในโรงเรือนปริมาณปุ๋ยอ้าวอีกอย่างหนึ่งเหตุผลที่ต้องใส่ปริมาณปุ๋ยเท่ากับกล่องปลูกจริง ตรงนี้ผมอธิบายเลย บางคนปลูกจริง4ซีซีต่อน้ำ1ลิตร อนุบาล 3.5 เราอนุบาล 3.5 พอไปลงกล่องจริง 4 cc เป็นยังไงครับ รากอยู่ๆไปเจอปุ๋ยที่แรงกว่าเลย แน่นอนครับ เพราะว่าเราเลี้ยงต้นพันธุ์นาน อย่างผมเนี่ย อันนี้อายุ 14 วันเนี่ย ก็คือเขาโดนปุ๋ยตั้งแต่ผมเพาะเมล็ด วัน 2 3 วันที่ 4 เนี่ย นับเป็นวันที่ 4 แล้วกัน ที่โดนปุ๋ย 4 ถึง 14 เนี่ย โดนปุ๋ย 3.5 cc เนี่ย สมมุตินะ 3.5 cc 10 วัน แล้วอยู่ๆมาเจอ 4 cc เลยเนี่ย มันเปลี่ยนกระทันหันเลย รากก็จะขาด แต่ถามว่ามันจะเป็นได้ไหม มันไม่เป็นไรหรอกครับ มันปลูกได้อยู่แล้ว ถึงรากขาดมันก็ปลูกได้ แต่ว่ามันก็จะมีรากใหม่แทงออกมา แต่ไอ้ส่วนเวลาระยะเวลาตรงนั้นเนี่ยแหละครับ ที่เรียกว่าความแตกต่าง เพราะว่าช่วงที่กว่าจะแทงรากมาใหม่เนี่ย ช่วงนั้น ผักสลัดก็คือชะงักการเจริญเติบโต คนอื่นที่เขาใส่ปุ๋ยปริมาณเดียวกันใส่ลงไปในนี้เลย ต้นอายุเดียวกันเนี่ย เราชะงัก 2 วันใช่ไหมครับ เขา 30 วัน เรา 30 วัน แต่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด นี่แหละครับ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่แตกต่างกัน อย่างเช่น บางคนปลูก ไม่กล้าใส่น้ำเต็มใส่แค่ก้นกระถาง ก้นกระถางคือตรงนี้ แต่ผมไม่สนใจผมใส่เต็มลัง รากก็จะฟูสวยออกมาเป็นเหมือนพู่กัน ย้อนไปดูคลิปเก่าๆผมได้ครับ ผมจะแนะนำวิธีเคล็ดลับเยอะครับ เพราะรากจะได้ฟูสวย บางคนบอกว่ามันจะได้หรือเปล่า ผมไม่รู้นะครับ ใครเป็นแบบไหนยังไง ผมทำมาหลายปี ผมก็ทำแบบนี้มีขายทุกวัน ก็ไปปรับใช้นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนใดทำผักสลัดอยู่ เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ หรือเพื่อนๆคนใดอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนแบบไหนเกี่ยวกับการปลูกผักสลัด หรือปัญหาผักสลัดแบบไหน คอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวผมจัดให้ไม่ได้ยากสำหรับผมหรอก แล้วหรือเพื่อนๆคนใดสนใจปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็ทักมาได้ ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้หลังคลิปที่ผมทำคลิปผักสลัดทุกๆคลิป ก็ทักมาคุยกันได้ครับในส่วนตรงนี้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ